ชี้ใหม่ดิตอนนี้จะอะไร
จะไปอยู่ที่ จะไปอยู่เสือ ไปอยู่เสือที่เขา
ยีราฟอยู่ไหนชี้สิยีราฟอยู่ไหน
นี่ไง
ยีราฟจริงๆ <laughs> จริงปะ จริงยีราฟจริงๆไปดิไปต่อดิ <laughs> ยีราฟจริงๆเฮ้ยหมายตัวนึง <laughs> ไปดิ เออยื่นเองเออเขาจะยื่นไปให้เขายื่นเองดิ ให้เนาะโอ้ย ให้เลย ดูที่ไปยืนอ่านนี่คืออะไรวะ <laughs> มันคือ โอ้โหเสือเข้าไปดูดิ ไปดูดิ ไม่ กลัวมันเป็นหุ่นลูก มันเป็นรูปปั้น แต่อย่าไปจับมันนะ นี่น้องซีมาที่บึงฉวากเข้ามาดู เอ้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ เสืออ่ะหันหน้ามาเร็ว ซีหันหน้ามา ซีหันหน้ามา กำลังสนใจ ซีครับหันหน้ามาหน่อยเร็ว
ซีมาดูอะไรลูก
อุ้ยเสือตัวใหญ่
ซีมาดูอะไร Tiger
Tiger Tiger แปลว่า
Tiger แปลว่าอะไรคะ
Tiger ว่าเสือ
ที่บึงฉวากนะคะบึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปดูใกล้ๆนะไปดูใกล้ เสือร้อง เสือร้องยังไง เสือร้องเหี่ยวปะ ไม่ใช่เหรอ ไหนซีนี่ไงเสือในพาไปดูดิ ไปดูดิเดินไปดูดิซีเจอเสือยัง
ขาว
ไปเสือสีขาวอยู่ตรงไหน เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมองมา ไหนเสือชี้เสือดิ ทำบ๊ายบายเสือด้วย
เอา
<laughs> ตามซีมา เสือเดินตามซีมา <laughs> บ๊ายบายกันบ๊ายบายเสือ ไปไหนตามมาเร็ว <laughs> ซีตามเสือสีขาวนี่ได้ดูแล้ว เสือขาวเสือขาว โอ้เดินเหมือนเสือเนาะลูกเสือ เอ้าไปไหนแล้ว เอามันไปทางนู้นแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs>
นี่ไง นี่ไง
อ่านดิมันเขียนว่าไง
แข็ง หรอ
อืม
เสือขาวนะคะอันนี้คือเสือขาว
เข้าบ้านแล้วเฮ้ยมีตัวนี้เดินมาหา ไปหน่อย
ไอ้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  ไอ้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 
เราเข้าไปในอะไรหน่อยดิ
ไอ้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 
เนี่ยไป
เอาคนมา
นี่เสือมันเนี่ยนี่
อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะซี
เอาเลยนะ
เอาคนมา
อะไรฝนมา
คน
อุ้ยตัวใหญ่อ่ะลูก
ฝน ฝน
เหรอ
ฝนนี่
อุ้ยซีมันเรียกซีอะลูก
เอามา
ที่กันฝนเหรอ
เอาฝน
ทำดิเสือทำแล้ว
เสือมาแล้วไง
เสือร้องไง บอกดิเสือมายัง
เสือมา
ไหนร้องเป็นเสือดิ หันไปมองร้องใส่แม่ด้วย
ว้า
ว้า
อันนี้ตัวอะไรลูก อีกตัวหนึ่ง
เสือ เห็นยัง
เสือ
เห็นแล้ว
เสือร้องไง
ว้า เดี๋ยวจะไปดูเสือขาวน้องซีบอกอยากดูเสือขาวใช่ไหมซี เออเสืออะไรบอกแม่ดิหันไปบอกแม่ก่อนดูเสืออะไร
ซีจะไปดูเสืออะไร
เสืออะไร
เสือ เสือเสือ
เสือสีแดง เดี๋ยวเขาเรียกเสือลูกบอล
จืด
เสือลูกบอล
นี่ไทเกอร์เสือ
ตัวอะไรบ้าง
นี่ไงที่บอกเห็นประตูมันปิดตามจริงรถมันเข้ามาได้ มันประตู
ไป
ช่วงโควิดไงให้เข้าทางเดียว
ช่ำ
ไปดูสวนสัตว์ดูกันใจยังดูสัตว์
เออ <laughs> เดี๋ยวพี่ตาดิ พี่ตาดิ อุ๊บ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 
ดูอะไรคะ
ดูอะไรผมบอกแม่ดิดูอะไร
ซีมาดูอะไรคะ
ดูอะไรนะ ดูจระเข้ ดูจระเข้จระเข้ ใช่จิ้งจกปะ
ใช่
ไม่ใช่จิ้งจกเหรอตุ๊กแกปะ มันคืออะไร
ดูสิ
จระเข้ชิงนี่ เออจระเข้ชิง
ตาเดินไปดูจระเข้
จับคนจับคนจับคนลงบ่อไอ้เข้ดีกว่า จับคนลงบ่อไอ้เข้ดีกว่า หนีเหรอ จับคนลงบ่อไอ้เข้ดีกว่าโอ้ยนู่นนู่นไอ้เข้ว่ายน้ำไปแล้วนู่นนู่น เหรอจับคนลงบ่อไอ้เข้ดีกว่า เอาไม่ เอาวิ่งหนี ซีดูไอ้แค่นู้นน่ะเต็มเลยน่ะ นู่นนอนเต็มเลยน่ะ ฮะ วิ่งหนี ย่า ฮ่าฮ่าฮ่า จระเข้มาแล้ว หนีเหรอจับคนไปไหนจะไปไหน เควิ่งตามสิ เควิ่งตาม เควิ่งตาม
อะไรนะครับ
อันนี้ตัว ที่บ้านหลุดออกมาจากไก่
มันกำลังจะออกมาจากไข่ลูกจระเข้อะ มีกี่ตัวนะลูก
ตัว
มีสี่ตัวใช่ไหม มันกำลังโผล่หัวออกมาจากไข่ใช่ปะ
ใช่
ซีหันหน้ามาสิ ซีหันหน้ามาสิ ซีหันหน้ามาถ่ายรูปกับไข่ ไปเดินเดินตาม
ดอกไม้ ไม่
เออเนาะ
นี่
นี่
ปลา
ปลา
กดเสียงปลาฟังเสียงปลา
วิ่งลง เกือบล้ม เอาไปแล้วไปแล้วไปเดี๋ยวแม่